รองประธานท็อปแรงค์ทอดด์ ดูโบฟไม่เห็นด้วยกับความคิดเห็นของชอนพอตเตอร์ ที่ว่านาโอยะ อิโนอุเอะต้องชกที่อเมริกาเท่านั้นถึงจะเป็นซุปเปอร์สตาร์มวยโลก โดยล่าสุดนั้นรองประธานท็อปแรงค์ทอดด์ ดูโบฟได้ออกมาสนับสนุนท่านประธานอย่างปู่บ๊อบอารัมที่ไม่เห็นด้วยกับความคิดเห็นของชอนพอตเตอร์เหมือนกัน ซึ่งดูโบฟได้กล่าวว่า ผมไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งกับความคิดเห็นของเขาพอตเตอร์โดยความเห็นแก่ตัว ผมอยากมีนาโอยะในอเมริกา เขาเป็นปรากฏการณ์ ผมเคยพูดไปแล้ว ผมคิดว่าเขาเป็นนักชกที่เก่งที่สุด เท่าที่ผมเคยเห็นในรอบ 30 ปี เขาเป็นนักชกที่สมบูรณ์แบบ เพราะผมชอบสไตล์ที่ดุดัน พลังหมัดจากมือทั้งสองข้าง เขามี IQ การป้องกัน การลุก เขาทำได้ทุกอย่างจริงๆ รองประธานท็อปแรงค์กล่าว สำหรับทางทอดด์ ดูโบฟยังได้กล่าวอีกว่า ผมคิดว่ามุมมองของพอตเตอร์มันตื้นเขินมากในโลกปัจจุบัน ผมไม่คิดว่านาโอยะจะต้องชกอยู่ในอเมริกา ผมคิดว่าโลกทุกวันนี้แบนจนเราเชื่อมกันมากแล้ว เมื่อนาโอยะ อิโนอุเอะขึ้นชก เขาเป็นเทรนไปทั่วโลก บนทุกแพลตฟอร์ม โดยเป็นอันดับหนึ่งที่เกิดขึ้นในขณะนั้น เขากำลังดังมากๆ เราเองจะส่งสัญญาณสดทำให้ทุกๆคนสามารถเห็นเขาได้ ผมเลยรู้สึกว่ามันเห็นแก่ตัวนิดหน่อย ที่คิดว่าเขานาโอยะต้องไปชกที่อเมริกา เพื่อเป็นซุปเปอร์สตาร์รองประธานท็อปแรงค์ทอดด์ ดูโบฟกล่าวสำหรับนาโอยะ อิโนอุเอะเขาจะขึ้นชกกับทางหลุยเนรี่จากประเทศเม็กซิโก ต่อหน้าผู้ชม 55,000 คนที่โตเกียวโดมในประเทศญี่ปุ่น ในวันที่ 6 พฤษภาคมนี้นั่นเอง